ภารกิจของ NASA OSIRIS-REx นั้นเป็นการสำรวจดาวเคราะห์น้อยใกล้โลกที่มีชื่อว่า Bennu เพื่อศึกษาความเป็นมาของระบบสุริยะ โดยต้องนำตัวอย่างชิ้นส่วนของ Bennu นั้นกลับมายังโลก ในวันที่ แปด กันยายน ปี สองพันสิบหก โครงการ OSIRIS-REx ได้เริ่มต้นขึ้น โดยการปล่อยจรวดที่แหลมคานาวาโล ฟลอริดา ช่วงเวลาในการปล่อยตัวนั้นเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์กำลังเริ่มขึ้น โดยจรวดนั้นไปทางทิศตะวันออกบนมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งไปด้านฝั่งกลางคืนของโลก หนึ่งชั่วโมงต่อมา OSIRIS-REx ได้แยกตัวออกจากจรวดและเข้าสู่อวกาศ จากนั้นเปิดแผงโซล่าและพาดผ่านออสเตรเลีย ก่อนเดินทางไปสู่อวกาศ หลังจากที่ผ่านไปหนึ่งปีที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ ในเดือนกันยายนปี สองพันสิบเจ็ด ยาน OSIRIS-REx ก็เข้ามาใกล้โลก เพื่อให้แรงโน้มถ่วงของโลกช่วยส่งยาน โดยยานอวกาศนั้นต้องผ่านขั้วโลกใต้ พร้อมกับสามารถถ่ายรูปโลกและดวงจันทร์ได้ จากการใช้แรงโน้มถ่วงโลกเปลี่ยนเส้นทางยาน OSIRIS-REx ให้เงยขึ้น หก องศา เพื่อตามวงโคจรของ Bennu และตอนนี้ยาน OSIRIS-REx ได้ติดตามเป้าหมายไป ในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบแปด ยานอวกาศเริ่มเข้าใกล้ถึงเป้าหมาย กล้องระยะไกลได้ถ่ายภาพของ Bennu หลายเดือนผ่านไป OSIRIS-REx สามารถถ่ายรูปร่าง การหมุนและสีได้เป็นครั้งแรก เป็นเวลากว่า สอง ปีที่ยานอวกาศนี้จะสามารถเข้าถึง Bennu ได้ ในภารกิจของ OSIRIS-REx นั้นจะมีความสำคัญอย่างไร มาติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้กันครับ OSIRIS-REx เป็นยานอวกาศของ NASA ที่สำรวจดาวเคราะห์น้อยบริเวณใกล้โลก ซึ่งในที่นี้อาจจะเรียกย่อๆว่า นีโอ โดยยานลำนี้มีภารกิจสำคัญนั่นก็คือเก็บตัวอย่างหินจากดาวเคราะห์น้อยกลับมายังโลก เพื่อหาที่มาของการกำเนิดระบบสุริยะและโลก โดยสารเคมีที่คาดหวังในการค้นพบนี้ นั่นก็คือสารอินทรีย์ที่เป็นองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิต โดยดาวเคราะห์น้อยที่เป็นเป้าหมายของภารกิจนี้คือ Bennu ซึ่งเป็นชื่อนกในตำนานเทพอียิปต์ โดยในที่นี้ตั้งชื่อให้อยู่ภายในธีมเดียวกันกับชื่อย่อของภารกิจที่ชื่อว่าโอซิริส ซึ่งเป็นชื่อเทพหลังความตายในตำนานอียิปต์ ดาวเคราะห์น้อยใกล้บริเวณโลกหรือนีโอ โดยในที่นี้พิจารณาดาวเคราะห์ที่อยู่ระหว่างโลกกับดาวอังคาร ซึ่งอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ หนึ่งจุดสาม หน่วยดาราศาสตร์ โดยหนึ่งหน่วยดาราศาสตร์นั้นเป็นระยะห่างจากโลกถึงดวงอาทิตย์ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตร ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ากลุ่มดาวเคราะห์น้อยนีโอนั้นมีอยู่มากมาย แต่คำถามถัดมาก็คือทำไมต้องเป็น Bennu เริ่มกันกับปัจจัยของขนาด ซึ่งดาวเคราะห์น้อยที่เคว้งคว้างอยู่ในอวกาศที่อยู่ในวงโคจรนั้นมีการหมุนที่แตกต่างกัน โดยในที่นี้จะใช้การอธิบายด้วยโมเมนต์ความเฉื่อยในการหมุน ซึ่งหมายความว่าถ้าค่าโมเมนต์ความเฉื่อยมีค่ามากเท่าไหร่ การที่ดาวนั้นจะหมุนรอบตัวเองก็ยิ่งช้าลงมากเท่านั้น โดยขึ้นกับปัจจัยสองอย่าง นั่นก็คือมวลกับระยะมวลที่อยู่ห่างจากแกนหมุน ในที่นี้ใช้ตัวแปรเป็นตัว R ซึ่งเราเห็นว่าตัวแปรนี้ยกกำลังสอง ซึ่งหมายความว่าถ้ามวลอยู่ห่างจากแกนหมุนมากๆ การหมุนก็จะช้าลง คราวนี้เรามาดูในตัวอย่างกัน โดยคนที่อยู่บนเก้าอี้หมุนนั้นจะถือมวลอยู่สองก้อน โดยถือข้างละก้อน เมื่อเก้าอี้มีความเร็วในการหมุนประมาณหนึ่ง จากนั้นเมื่อกางแขนที่ถือมวลไว้ทั้งสองข้าง ความเร็วในการหมุนก็จะน้อยลง และเมื่อเก็บแขนความเร็วของเก้าอี้ก็จะหมุนเร็วขึ้น ดังนั้นดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กจึงหมุนเร็วกว่า ดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่กว่า จากการที่ดาวเคราะห์นั้นมีขนาดเล็กมาก และหมุนเร็วมาก จึงทำให้ยากในการเก็บตัวอย่าง โดยทาง NASA นั้นได้เลือก Bennu ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบ เมตร ซึ่งเป็นขนาดใหญ่กว่าตึก Empire State และหอไอเฟล อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนั่นก็คือ วิถีวงโคจรของดาวเคราะห์น้อย โดยวงโคจรของ Bennu สามารถคาดการณ์ได้ง่ายกว่าวงโคจรของดาวเคราะห์อื่นๆ ที่ไม่เป็น pattern อย่างชัดเจน ถึงแม้ว่าจะดูง่ายกว่าดาวเคราะห์อื่นๆ แต่ว่าก็ไม่ได้ง่ายในการคำนวณขนาดนั้น ดูได้จากภาพแอนิเมชันหลายคนอาจจะสงสัยว่า Bennu นั้นมีโอกาสชนโลกได้หรือไม่ จากภาพ simulation ในปี สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ดาวเคราะห์น้อย Bennu โคจรเข้ามาใกล้โลก โดยในที่นี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงแนววงโคจรได้หลายรูปแบบ แต่ถ้าอยู่ในแนวช่องกุญแจนั้นก็จะเฉี่ยวโลกไป และวนกลับมาอีกทีในปี สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ก็จะมีโอกาสชนโลกอยู่ประมาณ จุดศูนย์สามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอีก หนึ่งร้อย ปีข้างหน้า วิธีเก็บตัวอย่างดาวเคราะห์น้อย Bennu ในวันที่ สาม ธันวาคม ปี สองพันสิบแปด หลังจากการตามติด Bennu นั้น OSIRIS-REx ได้เริ่มการสำรวจ พยายามในการวัดตำแหน่ง มวล ระบุขนาด รูปร่าง และการหมุน ก่อนจะถึงวันปีใหม่หนึ่งวัน OSIRIS-REx ได้เข้าใกล้ Bennu โดยเริ่มสร้างวงโคจรขนาดเล็กสำหรับยานอวกาศ ในช่วงต้นปี สองพันสิบเก้า OSIRIS-REx นั้นได้ออกจากวงโคจร ซึ่งเป็นการเริ่มทำแผนที่ที่เรียกว่า Baseball Diamond และวัดในรูปแบบ Equatorial จากนั้นยานอวกาศเริ่มสร้างวงโคจร เพื่อถ่ายภาพพื้นผิวและวัดอิทธิพลสนามโน้มถ่วงของ Bennu ในกลางปี สองพันสิบเก้า OSIRIS-REx ได้ถ่ายภาพความละเอียดสูงเพื่อหาบริเวณที่จะสามารถลงจอดไปเก็บตัวอย่างได้ ในกลางปี สองพันยี่สิบ ยานอวกาศได้เริ่มเก็บตัวอย่างโดยใช้แท็กแซม เมื่อเข้าสู่บริเวณที่เล็งไว้ก็นำเครื่องมือนี้ไปกดลงบนพื้นผิวของดาวเคราะห์น้อย เริ่มด้วยการเป่าก๊าซไนโตรเจนความดันสูงบนพื้นดาว จากนั้นเครื่องมือที่มีกลไกอันซับซ้อน ก็จะขุดดินและหินตัวอย่างมาไว้ในที่เก็บ เมื่อเก็บตัวอย่างเสร็จแล้ว ตัวยานก็จะออกห่างจากดาวเคราะห์น้อย และจัดเก็บตัวอย่างไว้ในแคปซูล เมื่อเก็บตัวอย่างจากดาวเคราะห์น้อยได้ครบแล้ว จึงกลับมายังโลกในปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยาน OSIRIS-REx ก็จะกลับมายังโลกในปี สองพันยี่สิบสาม สี่ชั่วโมงหลังจากที่มาถึงนั้น ก็จะปล่อยแคปซูลที่เก็บตัวอย่างดาวเคราะห์ของ Bennu ให้ตกลงมาบนพื้นโลก ซึ่งจะผ่านชั้นบรรยากาศด้วยความเร็ว สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจากนั้นจะช้าลงด้วยการเปิดร่มชูชีพ ซึ่งจะไปตกในทะเลทรายของรัฐยูทาห์หลังจากนั้นก็จะย้ายชิ้นส่วนมาที่ NASA เพื่อทำการวิจัย โดยตัวอย่างจากดาวเคราะห์ Bennu นี้จะสามารถทำให้เราเข้าใจถึงการกำเนิดระบบสุริยะ การกำเนิดโลก รวมกระทั่งการกำเนิดสิ่งมีชีวิต ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ตกข่าวจากช่องเรานะครับ สวัสดีครับ